สวัสดีค่ะทุกคนแฮปปี้มาแล้วนะ คือโทรศัพท์แฮปปี้อ่ะทำเท่าไหร่ก็เต็ม อัดเท่าไหร่ก็เต็ม มันมันไม่ให้อัดแบบพอจะไปตัดคลิปก็แบบ ขึ้นเต็มมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> แต่วันนี้กลับมาแล้วก็คือยังใช้ไม่ค่อยได้แต่พยายามจะอัดให้แบบสั้นๆละกันสั้นที่สุดขนาดสั้นที่สุดบางทีก็ยังเตือนว่าเต็มเนาะ วันนี้ได้เท่าไหนก็คือเต็มที่ <laughs> ยังยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้ออะค่ะทุกคนเนาะเราก็ใช้ได้แต่อยู่อย่างประหยัดอะค่ะอืม แฮปปี้เป็นคนไม่ตามเทรนด์ไม่ตามอะไรเลยนะไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่แบบว่า เอออยู่ด้วยความแบบสมถะประหยัดที่สุด เนาะเราก็ไม่ใช่คนรวยขนาดนั้นเนาะ อืมมา อันนี้จะเป็นไพ่ขอเล่าเรื่องเราจะไม่มาดูของประจำวันกันแล้วดีกว่า วันนี้ เขาอยากจะบอกอะไรเลยให้ไพ่เล่าเรื่องเลย เนาะเพราะว่าแฮปปี้มาเป็นช่วงๆแล้วก็คืออาจจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเลยนะ มาสามใบ เดี๋ยวก่อนทุกคนสิบดาบขึ้นมา <laughs> เออ ใจเย็นๆก่อนนะคะ อืม อันนี้ต้องบอกได้ว่าเออคนที่มาฟังวันนี้ผ่านประสบการณ์ มันจะพูดว่าอันแสนเจ็บปวดเลวร้ายที่สุดแต่คุณทัศนคติดีมาก คือคุณเคย เสียของรักอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยช่วงเนี้ยหรือช่วงอาที่ผ่านมาก็ได้หรือประมาณ เนี่ยฟังย้อนไปหนึ่งถึงสามเดือนหรือประมาณหนึ่งถึงสามเดือนนะเวลาฟังคลิป หนึ่งถึงสามเดือนย้อนหลังกลับไปข้างหน้านะ อ่ะคุณ ผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาแน่นอนอะแบบสุดๆแต่คุณทัศนคติดีคิดว่าเป็นการเรียนรู้ ฉันมาเพื่อเรียนรู้แม้ว่าจะต้องจุกต้องเจ็บต้องพังมา พี่ไพ่อยากบอกอะไรต่อ อืม ตอนนี้คุณติดขัดเรื่องอ่าการงานการเงินหรือเปล่าเนาะ คือ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่บ้างเนาะ อ่ามันจะเปลี่ยนพลังงานชีวิตไป มีความสดใสเดินทางบ้างไปอยู่กับเพื่อนหรือบุคคลที่มีพลังบวกบ้าง อ่าชีวิตไม่รู้แหละที่เจออะไรมากุญแจอยู่ข้างหลังอย่าลืม จงเงยหน้าขึ้นมากุญแจรออยู่ก็เตรียมเพื่อให้คุณเนี่ยแหละ ตื่นขึ้นมาเนาะจากที่ล้มที่เจ็บที่พังทั้งหมดเขาบอกว่าตื่นได้แล้วอ่ะต่อมา เพราะคุณมีอะไร เป็นคนที่เสกสรรทุกอย่างได้ เสกสรรทุกอย่างได้อยู่แล้ว เป็นคนที่เก่ง ราชินีไม้เก่ง เนาะ มีความฉลาดปราดเปรื่องอยู่ในตัว เออ เป็นคนที่รอบรู้ทันโลกด้วยซ้ำ แต่คุณไม่ชอบการที่แบบเกี่ยวอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีคุณอยากจะละทิ้ง ช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่าไม่อยากเข้าใกล้อะไรที่ toxic อยากเป็นคนนี้ที่ยิ้มที่แบบสดใสเสกพลังงานดีๆได้ อย่างนั้นเริ่มเลยทำเลย วันนี้เริ่มและทำเลยเนาะ อ่า สำหรับใครที่มาฟังวันนี้ มา เพราะอะไร เพราะมันต้องสร้างเงิน สร้างงานใหม่ คุณอาจจะเคยเสีย เสียเงินไปกับเรื่องเนี่ย เดวิลเป็นตัวนำพาในสิ่งที่ความหลงใหลในสิ่งที่ไม่ดี ความปวดหัวต่างๆ นานาที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้เป็นสิบดาบ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรืออะไรที่คุณไปหลง คิดว่าใช่ คิดว่าถูกต้องแล้วไปเสียเงิน เออ เสียเงิน แล้วก็ เอ่อ สิบเหรียญอันเนี้ยคือคุณความจริงเป็นคนมั่งมี แต่เกิดการเสียเงิน และในที่สุด เอาเงินมันอาจจะ อ่า ร่อยหรอลงไปบ้าง แต่คราวนี้ ตอนเนี้ยคุณอะไพ่ตายแล้วเกิดใหม่ขึ้นนะ มันก็เลยทำให้ความที่เป็นสิบเหรียญกำลังจะกลับมา แต่ระวังเรื่องเดวิลไว้ มันจะมีอะไรเข้ามาที่เกี่ยวกับการเงินของคุณหรือบางคน ยังไม่ได้เสียเงินอะไร แต่เป็นคนที่มีเงิน จะมีคนเข้ามา ในทางที่ทั้งดีไม่ดี เนาะ ต้องตรวจสอบดูให้ได้ อืม ตอนนี้บางคนเหมือนกำลังคิด คิดคิดเอ็ดอะไรหลายอย่างนะ แต่ละอย่างเนี่ยคือมีความสับสนหลายอย่างมาก เนื่องจากมีหลายเสียงคนพูด หลายกระแสหลายสังคมหลายทุกอย่างอะไรเงี้ย คือชีวิตตัวคุณเองบางทีอ่ะ อยากเลือกด้วยตัวคุณเอง แต่มันมีกระแสหลายอย่างที่ อย่างนั้นสิ อย่างนี้สิ แต่คุณไม่สนใจละ เลือกทำสมาธิอยู่กับตัวเอง เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ มาถูกทางแล้วนะ คือเลือกในใจที่ชอบแม้ว่าใครจะคัดค้านหรืออะไรยังไงก็ตาม เอ่อ คนเรามันต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แฮปปี้ไม่รู้หรอกที่คุณไปมันจะดีไม่ดี แต่สิ่งที่คิดไว้ลงมือทำดีกว่าเนาะ แล้วก็ทำถูกแล้วที่ไม่ได้สนเสียงคนที่บางคนเขาอาจจะเขาเรียกบูบี้เนาะ <laughs> บางคนอาจจะแบบ เออ พูดถึงคุณในทางที่แบบ เออ เย้ยหยันหรือไม่ดีหรือทำได้ทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย เชื่อในตัวเองทำได้ พลังขึ้นอยู่แล้วว่าตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็เป็น Queen of Wands ด้วย ฉลาดทำได้แต่ไม่ค่อยเชื่อในตัวเอง หลังจากนี้ขอให้เชื่อในตัวเองและสิ่งดีๆจะกลับมา อืม อ่ะ ส่วนสิ่งที่อะไรที่เป็นความรักที่เคยทำไม่ดีไว้อ่ะ อ่า บางทีอ่ะ อันนี้ต้องพูดถึงว่าทั้งตัวเราทำเองด้วยแล้วคนอื่นทำเรา ขอให้ลบมันออกจากสมองจากความทรงจำบ้างหมายถึงว่าบางทีเราลืมไม่ได้ มันลืมไม่ได้จริงๆ มันก็เลยยังเก็บยังทำอยู่ แต่คราวนี้บอกแล้วว่าทัศนคติคุณดีเนาะ คุณกลายเป็นว่าเอามาคิดว่ามันไม่ใช่การเรียนรู้การศึกษาเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ไม่ดีเรื่องอะไรที่เคยผ่านมาเนี่ย เรื่องที่มีคนทำลับหลังนินทาสารพัดใส่ร้ายจนชีวิตคุณเนี่ยมันต้องตายแล้วเกิดใหม่ ตอนนี้คุณตื่นเนาะคุณแบบไม่ใส่ใจเรื่องแบบ ที่ไม่ดีเห็นไหม เอาเรื่องที่มันอยู่ก้นบึ้งของสมองแบบชีวิตเลยแบบที่มันฝังอยู่ในหัวจิตใจที่แบบว่า ทำให้คุณเครียดทำให้คุณแบบโอ้โหคิดไม่ตกคิดมาก ฉายแสงออกมาคือปล่อยออกมาแล้วปลดปล่อยแล้วแล้วคุณก็ถือว่านี่คือการเรียนรู้ในชีวิตฉันและฉันจะก้าวเดินต่อไปไม่ว่าทางมันจะเป็นยังไง ดี ดีแล้ว อืม ต่อให้เจออะไรมาแค่ไหนบอกได้เลยวันนี้สุดยอด คุณสุดยอดแล้ว อืม เหตุการณ์ส่วนมากคุณจะต้องเลือกนะ เลือกคิดไม่ตก แบบ คิดไม่ตกจริงๆว่าจะทำยังไง ทางเลือกมันเยอะบางทีก็เลือกผิดเลือกถูก แต่จากคุณเขาบอกแล้วว่าไม่ว่าเลือกทางไหนมั่นใจไปเลย ทำไปก่อนอย่างที่บอกว่าลงมือไปภาพเขาชี้มาแล้วว่าลงมือไปอยากจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือเนาะอุปถัมภ์นะ อ่ะ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆมันเกิดจากสภาพสังคมเพื่อน หรือคนรักหรือครอบครัวได้หมด ปัญหาความขัดแย้งกำลังจะหมดไปเพราะว่า มันเกิดละเกิดทางแสงสว่างบอกแล้วในทุกๆที่ในทุกๆความสัมพันธ์มีทั้งดีและร้าย แต่ตอนนี้คุณกำลังจะแหวกม่านมาแล้วคุณรู้ว่าต้องเผชิญทั้งสิ่งดีไม่ดีในอนาคตหรือยังไงก็ตามแต่ตอนนี้คุณเลือกมีความสุข ปัญหานี้ก้าวผ่าน มันจะมีคนที่ยังไงก็เป็นคนของคุณ เพื่อนคนรักครอบครัวคนของคุณหมายถึงว่าคนที่ให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอย่าง เขาจะพาคุณเดินไปข้างหน้าไม่ต้องห่วงอืมวันนี้ดีนะ ให้ถือว่าดีแต่เขาบอกมาว่าคุณเคยเคยสิบดาบหมายถึงว่าเจ็บปวด อ่ะ ต่อไป คุณ ยืนอยู่เฉยๆ เป็นคนที่สู้แบบ ได้ชัยชนะแล้วเห็นความรักเดี๋ยวจะเจอความรักแท้ความรักดีๆ ไม่ต้องไปสู้ตบ แย่งชิงเป็นตัวสำรองหรือทำอะไรที่ยังไงก็ไม่เข้าตาคนที่คุณชอบหรือว่า เออเขาไม่รักสักทีเขาไม่เลือกสักทีมั่นใจในตัวเอง รวย สง่างาม มีดีเป็นของตัวเอง และจะเจอความรักดี ต่อไปคุณจะอย่างเงี้ยเลย ก้าวไม้ใครเข้ามาต้องพยายามแล้วนะ ไม่ใช่ฉัน คือแฮปปี้ไม่ได้พูดว่า เฮ้ย ความรัก ฉันไม่พยายามให้อีกฝ่ายพยายามดีกว่า แต่คุณจะพยายามเท่าที่สมควร รู้แล้วว่าตัวเองมีดีไง มีค่าไง พยายามมายังไง ฉันก็ให้ ให้คุณเหมือนกัน คือเท่าเทียมกันนั่นเองเนาะ คุณเป็นคนที่มีความคิดที่ดีแล้ว รู้จักความเท่าเทียม รู้จักรักตัวเองแล้ว ความรักที่ดีก็กำลังจะมา ทุกอย่างดีหมดเลยเนาะ กำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหมดเลย มันจะเปิดจากเหมือนย้อนมาให้อะวันนี้ เวลาแฮปปี้อ่านแบบย้อนในสิ่งที่คุณเจอแล้วก็ทางแก้ไขหรือเอาสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย มา อืม ปิดจบได้เลย อืม ปรับพลังงานให้ดี ทำยังไงก็ได้ คนที่มาฟังวันนี้ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน ปรับพลังงานให้ดี ปรับได้เมื่อไหร่ รวย สดใส เดอะซันนี่สุดยอดแล้วเนาะ เวลาสำรับไหนดูแสงดิ ดูความมีความสุข และรวยอีกต่างหาก ปรับพลังงานที่ไม่ดีออกไป เหลือแต่พลังงานดีๆ ไม่มีใครกั้นคุณได้คราวนี้ ไม่มีอะไรขวางทางแล้ว รวย ความรักดี การงานดี การเงินดี อยู่ที่จิตใจคุณแล้ว จิตใจส่งผลจริงๆ ตามสโลแกนเลย คิดดี ทำดี พูดดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง ขอให้ทุกคนแบบ เออ ทำจิตใจเราให้มันแบบ เข้มแข็งนะคะ บนโลกใบนี้นะ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ รอยยิ้มส่วนเสียงหัวเราะ หายไปเมื่อไหร่ ลองเช็คตัวเองดู แล้วก็ เอ่อ กินอิ่มนอนหลับ ทำใจให้สบายที่สุดในสังคมโลกสมัยนี้เนาะ เนี่ยแหละ อยากเป็นไหมคนเก้าถ้วย ล่าเริงนะ อยู่บนกองเงินกองทอง และมีความสุขวิ่งบนสนามหญ้าขนาดนี้ ถ้าอยาก ลุยเลย เริ่มเลย ยิ้มให้ตัวเองในกระจกก่อน หาของกินอร่อย ทำอะไรก็ได้ที่สบายใจ และหลังจากนี้พลังงานดีๆ จะปรับมาสู่คุณ ไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ